มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกการทิ้งคำฟ้องหรือถอนคำฟ้องย่อมทบล้างผลแห่งการยื่นคำฟ้องนั้นรวมทั้งกระบวนการพิจารณาอื่นๆอ,อันมีค่าอันมีมาต่อภายหลังยื่นคำฟ้องและการทำให้คู่ความกับคืนเข้าสู่ฐานะเดิมเสมือนหนึ่งมิได้การยื่นฟ้องเลยแต่คำฟ้องใดๆที่ทิ้งที่ได้ทิ้งหรือถอนแล้วอาจยื่นใหม่ได้ภายใต้วงคับแห่งบทบัญญัติของกฎหมายว่าด้วยอายุความ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อได้ส่งหมายเรียกและคำฟ้องให้จำเลยแล้วให้จำเลยทำคำให้การเป็นหนังสือยื่นต่อศาลภายในสิบห้าวันวรกสองให้จำเลยแสดงโดยชัดแจ้งให้คำให้การว่าจำเลยยอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิน้นหรือแต่บางส่วนรวมทั้งเหตุแห่งการนั้นวรกสามจำเลยจะฟ้องเย้งมาในคำให้การก็ได้แต่ถ้าฟ้องเย้งนั้นเป็นเรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิมให้ศาลสัง่งให้จำเลยเป็นคดีต่างหาก ข้อสีให้สารตัวดูคำให้การน,นั้นแล้วสั่งให้รับไว้หรือให้คืนหรือสั่งไม่รับตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา18ว่าค้าบุบัญญัติแห่งมาตรานี้ให้ใช้บังคับแก่บุคคลภายนอกที่ถูกเรียกเข้ามาเป็นผู้ร้องสอดตามมาตรา57อนุ3ามโดยอนุรมมาตรา1 7 9้ยเโจทหรือจำเลยจะแก้ไขข้อหาข้อต่อสู้ข้ออ้างหรือข้อเถียงอัน กก่าไว้ในคําฟ้องหรือคําให้การที่เสนอต่อศาลแต่แรกก็ได้ข้อสองการแก้ไขนั้นโดยเฉพาะอาจเป็นการแก้ไขในข้อต่อไปนี้อนุหนึ่งเพิ่มหรือลดจํานวนทุนทรัพย์หรือราคาทรัพย์สินที่พิพาทษในฟ้องเดิมหรืออนุสองสละข้อหาในฟ้องเดิมเสียบางข้อหรือเพิ่มเติมฟ้องเดิมให้บริบูรณ์โดยวิธีเสนอคําฟ้องเพิ่มเติมหรือเสนอคําฟ้องเพื่อคุ้มครองสิทธิของตนในระหว่างการพิจารณา หรือเพื่อบังคับตามคำพิพากษาหรือคำสั่งหรืออนุสามยกข้อต่อสู้ขึ้นใหม่เป็นข้อแก้ข้อหาเดิมหรือที่ยื่นภายหลังหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้ออ้างหรือข้อเถียงเพื่อสนับสนุนข้อหาหรือเพื่อหักล้างข้อหาของคู่ความฝ่ายหนึ่งวรกสามแต่ห้ามไม่ให้คู่ความฝ่ายใดเสนอคำาฟ้องใดต่อศาลแม้ว่าโดยวิธีเพิ่มเติมหรือฟ้องแยง้ง ภายหลังที่ได้ยื่นคําฟ้องเดิมต่อศาลแล้วเว้นแต่คําฟ้องเดิมและคําฟ้องภายหลังนี้จะเกี่ยวข้องกันพอที่จะรวมการพิจารณาและชี้ขาดตัดสินเข้าด้วยกันได้มาตราหนึ่งการแค้ไขคําฟ้องหรือคําให้การที่คู่ความเสนอต่อศาลไว้แล้วให้ทาเป็นคําร้องยื่นขอต่อศาลก่อนวันขึ้นอันชี้สองสถานหรือก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า7วันในกรณีที่ไม่มีการชี้สองสถาน เว้นแต่มีเหตุอันสมควรที่ไม่อาจยื่นคำร้องได้ก่อนนั้นหรือเป็นการแก้ไขในเรื่องที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กน้อยหรือข้อผิดพลาดหลงหรือข้อผิดหลงเล็กน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเว้นแต่ในกรณีที่คำขอนั้นอาจทําได้แต่ฝ่ายเดียวอนุัหนึ่งห้ามไม่ให้มีคําสั่งยอมรับการแก้ไขเว้นแต่จะได้ถงสําเนาคําร้องให้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งทราบล่วงหน้า อย่างน้อยสามวันก่อนกำหนดนัดพิจารณาคำร้องนั้นอนุสองถ้ามีให้ศารพิพากษาหรือมีคำสั่งชี้ขัดในประเด็นที่คู่ความได้แก้ไขคำฟ้องหรือคำให้การเว้นแต่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งจะได้มีโอกาสบริบูรณ์ในอันที่จะตรวจตัวแยง้งและหักล้างข้อหาหรือข้อต่อสู้ใหม่หรือข้ออ้างหรือข้อเถียงใหม่ที่เก่าไวใ้ในคำในคำร้องขอแก้ไขนั้น